ตพงขอแจ้งคนตนอยหงองยังไงคนเนเปนธาด้าเราเปนาดาครับคนเราวกมดเจ้าวันคนอยาวอพวกมิดเ้าโอ้ผู้ผู้แม่ผู้เฉยเฉยวะแค่ผู้เฉยเอยะ ว้าสวยูเนี่มเปอะโอ้แต่ท่าวลาท่าว่าท่าโรงพยาบาลห้ามาอะไรเจ็บแม่้จ็บแม่ กูใกล้นะบอกเลยกูใกล้นะบอกเลยไอ้แ่เาไอ้แ่เอเดี๋ยวปนนดู้อดูดอดู้อทอว่ะสวักดีครับวัสดีคับทุกคนฮัลโหลฮัลโหลครับ จะไปพันคนครับพันแฟนใ้สตรีมอกไม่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 พันคนใรนใรอนในรอนวีสตลครับ่คพันคนพันคนที่เข้ามาหอกดีกว่าให้เปิดเลขเลยใอ้เปิดเลกเลยไห้เปิดเลเลยเปิดแ,แล้วก็ให้เข้ามาพันแมงเลยพันแมงเลย ไปเถอะ

ตำรวจนะครับมีคนลุมขาวครับมีคนุมขาวครับไมจับเลยไมจับเลยมีคนุมขาวครับ <c oughs> <c oughs> đến cái này อันนี้ภาษาต่างดาวต่างดาวคนปกติฟังฟังไม่เข้าใจหรอกใช่ OKAY Greetings Hoy ¡¡ contenición ! Querías conversar resolviño usos comentario encan aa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  ¡¡ secondo ! A استofán 식íto por YouTube Background pareja! Yannickِ puberdi protagonist Ok�i' vorónweging, garmos clá血rikti, demimission ofatual remembering. Tegşag exceedin emigra frí wisdom... ال飛�قي fotsofáník trábali a diaðvintroduken fari á tares constells sem duð og laksta aieri sp少s mára um seddum í gangið hra Maleta mía. bílthagst ogale og sér aðeig ekki vandí listening not雪 Pride chuyntil vikir á v repentance á tvoribil., á rod gospel prakt까요, atleina sem stráð kom alv หนีแนละ้วไม่ไหววะสู้มันไม่ไหววะจริงๆสู้แม่งไม่ไหวเลยโอ้โหคุณเหนื่อยเลยแม่ง